สวัสดีค่ะ วันนี้ Happy ทำอาหารกับ Aj Boon Family จะพาทุกๆคนมาทำกินง่ายๆอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาทำอาหารบ้านๆของเรานะคะ เราจะมาทำซุปหน่อไม้นะคะ วันนี้เราจะทำสูตรพริกป่นกับข้าวคั่วนะคะ ปกติอาหารบ้านๆเราบางคนเขาก็จะทำเป็นพริก พริกคั่วนะคะพริกคั่วหอมคั่วนะคะ แต่วันนี้เราจะทำง่ายๆนะคะ เราทำเป็นพริกป่นนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้างนะคะ ค่ะ ก็จะมีหน่อไม้นะคะ หน่อไม้กับน้ำย่านางนะคะ เราไม่ต้องทำเองเลยนะคะ เราไปที่ตลาดเราซื้อมาสำเร็จแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็จะเป็นหอมรวมนะคะ มีต้นหอมผักชีแล้วก็สะระแหน่ แล้วก็ผักชีฝรั่งนะคะ ปลาทูนะคะ เราจะ กินกับ ซุปหน่อไม้ของเรานะคะ แล้วก็หอมแดงนะคะ มะมะนาว น้ำปลานะคะ น้ำปลาร้านะคะ ผงปรุงรสนะคะ ข้าวคั่ว แล้วก็พริกป่นนะคะ เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำหน่อไม้กับน้ำยะนางของเราไปต้มก่อนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปต้มหน่อไม้ของเราทิ้งไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเราติดเตานะคะ แล้วก็ต้มหน่อไม้ของเราทิ้งไว้เลยค่ะ ค่ะ ระหว่างที่เรารอนะคะ หน่อไม้ของเราเดี๋ยวเรามาทอดปลาทูรอนะคะ ใส่น้ำมันลงไปเลยนะคะ รอให้น้ำมันมาร้อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาปลาทูมาลงทอดนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำปลาทูของเราลงไปทอดนะคะ ค่ะ เราจะเอาน้องปลาทูของเรานอนลงไปในน้ำมันเลยนะคะ เดี๋ยวรอให้เขาสุกนะคะ ของเราได้สุกแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาน้องปลาทูของเราขึ้นเลยนะคะ ค่ะ น้องปลาทูอ้วนๆของเราจะไปกินคู่กันกับซุปหน่อไม้นะคะ ค่ะ เราจะนำขึ้นเลยค่ะ ค่ะ หน่อไม้ของเราเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปซุปหน่อไม้ด้วยกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำหัวหอมของเรามาหั่นก่อนนะคะ ค่ะ หอมแดงของเรานะคะ ถ้าเราชอบทานนะคะ ชอบกินนะคะ เราก็ใส่เยอะหน่อย แต่ถ้าเราไม่ชอบเราก็ไม่ต้องใส่เยอะก็ได้นะคะ แล้วแต่เรานะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำผักต่างๆของเรามาหั่นเลยนะคะ หั่นรวมกันไปเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็มะนาวหนึ่งลูกนะคะ แล้วก็มาหั่นเตรียมเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำตำมาทำซุปหน่อไม้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะนำพริกของเรานะคะ ลงไปเลยนะคะ แล้วแต่เรานะคะ เราชอบกินเผ็ด กินไม่เผ็ดนะคะ ก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะนำ หน่อไม้ของเรานะคะ ที่เราต้มแล้วนะคะ ลงมาใส่ในหม้อเลยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราตามด้วยเครื่องปรุงของเราเลยนะคะ นี่คือน้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าเราลงไปเลยนะคะ สอง น้ำปลานะคะ ผง ผงปรุงรสค่ะ แล้วก็ ข้าวคั่วของเรานะคะ มะนาวค่ะ หัวหอมที่เราหั่นไว้นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะคลุกเคล้านะคะ ให้ส่วนผสมมันเข้ากันเลยค่ะ ค่ะ ซุปหน่อไม้ของเรานะคะ เราชิมตามใจชอบของเราเลยนะคะ เราชิมตามใจชอบของเราเลยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราจะนำผักต่างๆที่เราหั่นไว้นะคะ ลงมาเลยนะคะ เป็นอันเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟซุปหน่อไม้ของเราเลยค่ะ ค่ะ ซุปหน่อไม้ของเราได้จบลงแล้วนะคะ เป็นยังไงคะ น่าทานไหมคะ ค่ะ ทำง่ายๆนะคะ กับ Happy ทำอาหารกับ Aj Boon Family หน้าตาดี ดีเช่นเคยนะคะ รสชาติก็คงจะอร่อยเช่นเคยนะคะ อาหารบ้านๆเรานะคะ อร่อยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะชิมซุปหน่อไม้แล้วก็ปลาทูนะคะ ของเรานะคะ แล้วก็ผักเครื่องเคียงต่างๆนะคะ ค่ะ เราจะชิมนะคะ ไปด้วยกันนะคะ ค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจิบน้ำก่อนนะคะ วันนี้นะคะ เราได้น้ำมาจากเทือกเขา ยอดเขาเอเวอเรสต์นะคะ ยอดเขาที่สูงที่สุดในโลกนะคะ หยอกหยอกขำๆนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะจิบน้ำก่อนนะคะ อีกเช่นเคยนะคะ คอนเซ็ปต์ก็มีอยู่แล้วนะคะ Happy ทำอาหารกับ Aj Boon Family นะคะ อืม ชื่นใจมากเลยค่ะ น้ำมาจากเทือกเขาเอเวอเรสต์นะคะ ชื่นใจนะคะ ไม่รู้จะมีขายหรือเปล่านะคะ ที่บ้านของเรานะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาชิมก่อนนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าบ้านะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมหน่อไม้กันนะคะ วันนี้เราไม่ได้มีข้าวเหนียวค่ะ แต่เราจะมาชิมหน่อไม้นะคะ หน้าตาดีดี อืม น่าอร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวชิมนะคะ อืม อร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวชิมกับผัก อืม อร่อยมากๆเลยค่ะ ก็จะมีใบมะกรูดทอดนะคะ อืม ชิมซุปหน่อไม้อีกรอบนะคะ อืม อร่อยมากๆเลยค่ะ Very nice นะคะ อร่อยนะคะ ทำกินง่ายๆนะคะ กับ Happy ทำอาหารกับ Aj Boon Family นะคะ ถ้าชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Aj Boon Family หน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ ค่ะ ความสวยไม่คงทนนะคะ มีแอปดีๆก็โหลดมาใช้นะคะ จะได้มีรูปสวยๆนะคะ ค่ะ ค่ะ อ่า ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอคลิปนี้ของ Aj Boon Family อีกเช่นเคยนะคะ ค่ะ ถ้าชอบนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามหรือไม่ก็กดกระดิ่งนะคะ ค่ะ Thank you for watching my video and click like. I hope you enjoy your food. If you like and happy, please subscribe. Thank you. See you for next video. Bye.